สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดี ต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3 <laughs> คลิปที่ 1002 ว้าวเรามาไกลมากพี่น้องที่รักครับในปี 2025 เนี่ยเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันเมื่อวานนี้วันที่25เดือน5ปี 2025 เราเข้าสู่วันของพระมหาพระคุณฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าการทะลุทะลวงพระคุณที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในวิญญาณของเราทั้งหมดกำลังแสดงออกกำลังสำแดงออกกำลังทะลุทะลวงโอเคสิ่งใดที่เคยเป็นอุปสรรคเนื่องจากคุณไม่เชื่อไม่เข้าใจสิ่งต่างๆกำลังถูกขจัดพระเจ้ากำลังนำคุณขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งคุณกำลังก้าวขึ้นไปสูงอีกระดับหนึ่งไปสู่อีกหนึ่งพระสิริก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูง พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เรากำลังเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาคือพระเยซูเนี่ยให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์ในการปกครองโลกนี้เราไม่ใช่แค่จะปกครองร่วมกับพระองค์ในยุคพันปีแต่ปัจจุบันนี้พระเยซูคริสต์กำลังครอบครองผ่านทางเราฉะนั้นความเข้าใจในเรื่องนี้คือเรื่องการพิพากษายังเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราวันนี้จะเรียนกันใน1ทิโมธีบทที่2ข้อ5ถึง6ก่อนที่เราจะลงไปที่พระคัมภีร์ผมอยากให้เราใช้เวลาอธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจขอใช้เวลานี้ที่พระเจ้าคุณพ่อจะพูดกับเราพระวิญญาณจะทำภารกิจกับเราแล้วก็ไม่ว่าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราขอถ้าสิ่งนั้นพี่เยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่เราเป่าประกาศถึงการปลดปล่อยเราเป่าประกาศว่าพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพอยู่ที่นั้นฉะนั้นเราเป่าประกาศถึงการยกชั้นเป่าประกาศถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระเป่าประกาศว่าทุกสิ่งที่เป็นของเราอยู่แล้วแต่อยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณเป็นพระคุณเป็นพระพรของเราอยู่แล้วเราเรียกให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระท่ามกลางเรา เรารักพระองค์กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่ <coughs> พระคำของพระเจ้ากัน อย่างที่ผมบอกแล้วหัวข้อของเราคือการเข้าใจเรื่อง เราครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาพี่น้องที่รักซึ่งข้อสรุปนั้นคือข้างบนกับข้างล่างสีขาวอันแรกก็คือทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนกางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นเรารอดพ้นจากการพิพากษาไม่มีการพิพากษาให้ตกนรกสำหรับเราเราได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตไม่ต้องลุ้นเรื่องนี้โอเคส่วนอันล่างก็คือแต่ผู้เชื่อเนี่ยจะมีการรับการพิพากษาเพื่อรับบำเหน็จรางวัลไม่ใช่รับการพิพากษาโทษเราผ่านจากการพิพากษาโทษไปแล้วแต่การพิพากษาเพื่อจะรับบำเหน็จรางวัลจะได้แค่ไหนอย่างไรมีครับนี่เป็นสาเหตุที่เราจะเป็นต้องรู้ว่าเราที่เป็นผู้เชื่อทุกคนนั้นเรารอดเหมือนกันแต่รอดไม่เหมือนกันเข้าใจความหมายไหมครับ เราทุกคนรอดพ้นจากการพิพากษาไปแล้วแต่จะได้รับบำเหน็จรางวัลแค่ไหนขึ้นอยู่กับท่าทีในใจขึ้นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เราทำในโลกนี้ พี่น้องที่รักครับให้เรามาดูใน1ทิโมธีบทที่2โอเคข้อ5พระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระเจ้ามีองค์เดียวชัดเจนนะครับพระเจ้ามีองค์เดียวและคนกลางมีแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ชัดเจนเลยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ยืนยันสิ่งที่เรารู้กันเช่นยอห์นบทที่14ข้อ6หรือว่ากิจการบทที่4ข้อ12ซึ่งเปโตรพูดก็คือ ทางที่จะไปถึงพระเจ้าไปถึงสวรรค์นั้นมีทางเดียวโอเค ไม่จริงนะครับว่าสวรรค์ ทุกศาสนาพาคนไปที่เดียวกันไม่จริงนะครับพระเยซูพูดชัดเจนพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่ามีเพียงบุคคลเพียงคนเดียวที่เป็นคนกลางเชื่อมระหว่างพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ซึ่งมีอยู่องค์เดียวกับมนุษย์ทั้งปวงก็คือพระเยซูคริสต์ครับและตอนนี้พูดชัดเจนเลยว่าคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์อันนี้อย่างที่ผมบอกเราจำเป็นต้องอธิบายครับ ในเมื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าอยู่แล้วโอเคแต่ถามว่าทำไมครับทำไมตอนนี้เปาโลถึงเขียนคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ทำไมไม่เขียนว่าพระเยซูผู้ทรงสภาพมนุษย์และพระเจ้าถ้าพี่น้องดูข้อความถัดมาพี่น้องจะรู้ครับว่าเพราะตอนนี้เปาโลกำลังเน้นสถานภาพของการที่พระเยซูเป็นตัวแทนของมนุษย์ครับ อย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อพระเยซูเนี่ยถูกส่งมาจากที่ไหนพระองค์ก็เป็นตัวแทนของที่นั่นเช่นครั้งแรกพระองค์เสด็จส่งมาจากสวรรค์พระองค์เป็นตัวแทนของสวรรค์เป็นตัวแทนของพระเจ้าในฐานะผู้เผยพระวจนะพระองค์พูดกับมนุษย์แทนพระเจ้าอ่ะเมื่อพระองค์จะเสด็จกลับมาใหม่พระองค์ก็จะเป็นตัวแทนของสวรรค์อีกพระองค์จะมาปกครองมนุษย์แทนพระเจ้าพี่น้องเห็นยังส่งมาจากที่ไหนก็เป็นตัวแทนของที่นั่นแต่ ในการที่ปัจจุบันนี้พระเยซูไปอยู่ที่สวรรค์จริงๆแล้วตั้งแต่เส้นทางที่เดินไปที่ กางเขนการตกนรกการเป็นขึ้นการถูกรับขึ้นและนั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์พระเจ้าเนี่ยพระองค์ถูกส่งไปจากโลกท่านั้นพระองค์ไม่ได้เป็นตัวแทนของสวรรค์พระองค์ไม่ได้เป็นตัวแทนของพระเจ้าในปัจจุบันนี้พระองค์เป็นตัวแทนของเรา โอเคจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่า พระองค์ได้ถูกส่งจากโลกไปในฐานะปุโรหิต โอเคปุโรหิตก็คือตัวแทนของมนุษย์ถวายเครื่องบูชากับพระเจ้าแต่พระองค์ไม่ใช่แค่ถวายเครื่องบูชาพระองค์ถวายตัวพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาซึ่งสำเร็จผลนิจนิรันดร์พี่น้องที่รักนี่เป็นสาเหตุที่เปาโลเน้นเรื่องนี้ว่าโอเคมีพระเจ้าองค์เดียวโอเคที่แล้วก็มีคนกลางคนเดียวซึ่งก็พระเยซูคริสต์คือพระเยซูนี่แหละครับซึ่งเป็นตัวแทนของเราโอเคพระองค์อยู่ในสวรรค์ปัจจุบัน <laughs> เป็นตัวแทนของเราให้ผมบอกพระเยซูมาปัญหาจบโอเคให้รู้เลยว่าการที่พระเยซูไปทั้งการสิ้นพระชนม์การถูกเฆี่ยนโอเคการยอมตกนรกยอมถูกแก้ขาทั้งหมดที่พระองค์ยอมรวมทั้งการฟื้นขึ้นมาและนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นปัจจุบันนี้ล้วนแต่ทำเพื่อเราทั้งนั้น พี่น้องไม่รู้สึกอะไรครับ มีตัวแทนที่ดีขนาดนี้จงรู้สึกปลอดภัยแล้วดูต่อไปเขาอธิบายว่าในข้อ6เปาโลอธิบายว่าผู้ประทานพระองค์เองพี่น้องเห็นยังพระเยซูรักเรามากพระองค์ไม่ได้ถูกพระบิดาบังคับครับพระองค์ประทานพระองค์เองโอเคพระบิดากับพระองค์คุยกันครับแต่พระองค์เป็นคนอาสาเองพระองค์เป็นผู้ประทานพระองค์เองดูนะเป็นค่าไถ่ครับสำหรับทุกคนฟังพระเยซูไม่ได้ตายแค่ไถ่บาปของคริสเตียนครับพระเยซูตายไถ่บาปของมนุษย์ทุกคน ใครที่เชื่อพระเยซูคริสต์เราถึงเรียกว่าคริสเตียนแต่พี่น้องเห็นยังพระเยซูเป็นค่าไถ่สำหรับทุกคนโอเคพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่2ข้อ2ก็พูดเรื่องนี้ครับว่าพระองค์ไม่ใช่แค่ไถ่เราแต่ไถ่มนุษย์ทุกคนในโลกฉะนั้นพี่น้องที่รักให้รู้ว่าคำว่าค่าไถ่พี่น้องก็อย่างไถ่ก็คือการที่ซื้อออกมาฉะนั้นถามว่าพระเยซูไถ่เรายังไถ่เราแล้วถ้าไถ่เราแล้วก็แปลว่าเราไม่มีบาปแล้วถ้าไถ่เราแล้วก็แปลว่าเราไม่มีความผิดไม่มีความผิดก็คือพ้นจากการพิพากษาไปแล้วฉะนั้นพี่น้องเห็นยังครับพี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องจริงผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์โอเคในฐานะที่พระองค์เป็นตัวแทนเชื่อมระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นโอเค คนเหล่านั้นล้วนแต่ได้รับการไถ่ล้วนแต่รอดเขาผ่านพ้นจากการพิพากษาไปแล้วแล้วพระคัมภีร์บอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้หมายถึงนี่แหละการที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์ไถ่บาปเนี่ยเป็นพยานในเวลาที่เหมาะสมซึ่งหมายถึงว่าตามเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้โอเคกาลาเทียบทที่4ข้อ4บอกจริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อมนุษย์ทำบาปเนี่ยพระเจ้าก็ได้พูดกับเอวาอยู่แล้วว่าพงพันธุ์ของหญิงจะมาแล้วก็ทำให้หัวของงูแหลกและเนี่ยเมื่อถึงเวลาสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นและสำเร็จเป็นจริงฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคว่าเราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นโอเคในฐานะที่พระองค์เป็นตัวแทนของเรานั้นเรารอดแล้วครับเรารอดพ้นจากการพิพากษาและจงรู้สึกปลอดภัยและจงเข้าใจในเรื่องนี้และจงครอบครองโอเคโลกนี้ควบคุมเหนือสถานการณ์ของคุณโดยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาว่าคุณได้ผ่านพ้นการพิพากษาไปแล้วฉะนั้นคุณยังเป็นคนชอบธรรมคำอธิษฐานของคุณจึงมีพลังทำให้เกิดผลคุณไม่จำเป็นต้องขอให้ใครอธิษฐานคุณสามารถอธิษฐานด้วยตัวคุณเองและรู้ว่าพระเจ้าฟังเพราะคุณเป็นคนชอบธรรมรู้ว่าพระเยซูนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อคุณให้ผมได้ยินและพูดว่าฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วก็เป่าประกาศครับเป่าประกาศการครอบครองก็คือเป่าประกาศข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์โอเคเป่าประกาศทุกวันวันไหนที่ไม่สามารถทำ ส่วนตัวก็มาเอาคลิปเอาลิงก์ โอเคหน้าเฟซของผมไปแปะและอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นพี่น้องที่รักครับให้เรามา ดูมุมซ้ายด้วยกันให้เรามาแล้วก็มีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาตั้งใจที่จะทำให้เห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคในมุมซ้ายเนี่ยมี Love Thailand 111แต่ตามตัวครับ รักประเทศไทย111แปลว่าภายใน3ปีในปี2028นั้นจะครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยฉะนั้นเราตั้งใจจะสำแดงความรักต่อประเทศไทยของเราด้วยการเห็นตัวเลข1 3ตัวเกิดขึ้นโอเคหนึ่งแรก ก็คือการที่เราจะมีคริสเตียน1ล้านคนตอนนี้เราเป็นหนึ่งในจำนวน 5-6 แสนให้เราทวีคูณครับ ถ้าเราตั้งใจนะ <laughs> ไม่ต้องใช้3ปีหรอกปีเดียวทุกปีเราทวีคูณโอเคเราสามารถทวีคูณได้เนี่ยถ้าเราตั้งใจนะดูนะปีแรกเราทวีคูณกลายเป็น1ล้านปีที่2กลายเป็น2ล้านปีที่3กลายเป็น4ล้านพี่น้องเห็นยังแต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือเราจำเป็นต้องกลับใจใหม่แล้วก็ครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาว่าเราได้ผ่านพ้นการพิพากษาไปแล้วพี่น้องที่รักครับถ้าเราเองไม่มั่นใจเราจะไปประกาศกับใครมันจะเรียกว่าข่าวประเสริฐได้ไงข่าวประเสริฐก็คือข่าวที่ดีมากและเราต้องมั่นใจในเรื่องนี้ครับโอเคหนึ่งที่สองก็คือการที่เรามีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คนหนึ่งที่สามก็คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักร โอเคแล้วก็ มีสมาชิก100ครับเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคนในปี 2028 ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงตั้งใจโอเคมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจดจ่อกับเรื่องนี้ครับแล้วก็โอเคตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราพระเจ้ากำลังทำงานร่วมกับเราโดยพระวิญญาณผู้ภาษาแปลกมากขึ้นให้ฤทธานุภาพของพระเจ้าไหลมาเอาละผมจะพูดถึงตัวเลขหนึ่งอีกอันหนึ่งมุมขวาขอบัตรหนึ่ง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 โอเคมุมซ้าย1 1 1มุมขวาบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งโอเคพี่น้องทุกคนครับใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้โอเคแล้วได้รับพระพรผมขอคุณบาทหนึ่งโอนเงินเข้ามาให้ผม1บาทครับพระคัมภีร์สอนว่าจงแบ่งสิ่งที่ดีให้กับผู้ที่สอนตนผมสอนคุณถ้าคุณได้รับพระพรคุณโอนมาบาทหนึ่งถ้าคุณไม่ได้รับพระพรปล่อยผ่านครับแต่ถ้าบางคนบอกโอ้ไม่อยากจะโอน1บาท ผมอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่งก็คือกดไลค์กดแชร์โอเคกดติดตามช่องครับโอเคกดติดตามช่องกดติดตามเฟซผมหรือที่ไหนก็ตามที่คุณติดตามแล้วก็แชร์ต่อไปและถ้าเป็นไปได้อธิษฐานเผื่อผม1นาทีโอเคให้เรามาร่วมกันพี่น้องที่รักครับผมอยากจะหนุนใจเราเปิดคลิปนี้เปิดลิงก์นี้ดูด้วยกันกับคนในครอบครัวดูด้วยกันกับกลุ่มเซลล์ที่สำคัญก็คือว่าตัดสินใจจะคุยกันว่าเราจะนำสิ่งที่เราเรียนรู้ไปใช้ยังไงการเป็นคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่หมายถึงการมีความรู้มากแต่หมายถึงการตัดสินใจจะเชื่อฟังพระเจ้าในสิ่งที่เราทำและหนึ่งในสิ่งเหล่านั้นก็คือการเรียนรู้ที่จะมอบคำสอนที่เราได้รับให้กับคนที่สัตย์ซื่อเพื่อจะส่งมอบให้กับคนอื่นให้ผมได้เราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับขอบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งขอบัตรหนึ่งอย่าลืมนะโอนมาโอนมาโอ้ไม่ใช่แค่นั้นด้วยพอโอนมาเสร็จปุ๊บผมต้องการให้คุณเนี่ย เขียนลงไปว่าโอนแล้วแล้วก็เอาสลิปนั้นมาถามว่าผมทำอย่างนั้นทำไมครับยิ่งมีการตอบกลับโอเคไม่ใช่แค่กดไลค์นะไม่โอเคแต่คุณยิ่งตอบกลับเขียนข้อความบางอย่างรวมทั้งส่งบางอย่างมามันจะยิ่งเปิดการมองเห็นคนก็จะยิ่งเห็นข้อความและคำสอนแบบนี้มากขึ้นให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากสนิทมากขนาดไหนเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีโอเคก่อนที่พระเยซูจะตายยังเขียนพระองค์ถูกเฆี่ยนครับและพระองค์ถูกเฆี่ยนเจ็บเจียนตายเพื่อให้เราหายดี ในนามพระเยซูคริสต์ฉะนั้นผมเป่าประกาศว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราได้รับการรักษาหายผมเป่าประกาศว่าโอเคคำอธิษฐานด้วยความเชื่อทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตผมเป่าประกาศสิ่งนี้ว่าคุณหายดีทุกคนที่ฟังไม่ว่าต้นเหตุเป็นอะไรไม่ว่าหมอจะบอกคุณยังไงผมบอกว่าหมอเยซูพระเจ้ายาเวราฟารักษาคุณในนามพระเยซูคริสต์จงหายโรคจากทุกโรคภัยปลายหัวยันปลายเท้าทุกส่วนในชีวิตของคุณหายเพราะพระเยซูได้จ่ายราคาไปแล้วจงหายและเป็นปกติเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องที่รักครับ <laughs> ติดคอ พระเลศพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระเลศพูดถึงอะไรบ้างโอ้พระเลศพูดถึงการที่บาปของเราได้รับการยกพระเลศพูดถึงการที่ เรา ไม่มีความอับอายโอเคไม่มีความรู้สึกผิดเพราะเราเชื่อพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระองค์ล้างชำระทั้งหมดพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีชัยชนะอยู่เหนือซาตานโอเคเรามีชัยชนะเพราะพระโลหิตเราเพราะคำพยานความหมายคือเราพูดสอดคล้องกับสิ่งที่พระโลหิตพูดครับพี่น้องที่รักพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้ครอบครัวเรามีชัยชนะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พลิกโอเคทำให้ซาตานอยู่ใต้ฝ่าเท้าแล้วผมป่าวประกาศสิ่งนี้ว่าพี่น้องกำลังเห็นพระคุณของพระเจ้าเห็นพระมหาพระคุณเห็น5 5 5 5โอเคความโปรดปรานเสียงหัวเราะเห็นลูกหลานเห็นคนที่คุณอธิษฐานได้รับคำตอบนะครับพี่น้องที่รัก เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์พี่น้องควรจะเข้าไปฟังด้วยโอเคว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ใจถึงและพึ่งได้ผมอยากให้พี่น้องลองฟังดูหลายๆเวอร์ชันแล้วบอกผมด้วยว่าพี่น้องชอบเวอร์ชันไหนที่สุด อย่าลืมนะพรุ่งนี้เข้ามาฟังใหม่โอเคเอาล่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นกุชาโลมพระเจ้าพรครับ อาเมน